นึกถึง Ford นึกถึงอนุชิตจัดให้ สวัสดีครับ วันนี้เรามาอยู่กันในช่องของชิตจัดให้เหมือนเดิมครับผม วันนี้ชิตบอกว่าจะพามาดูตัว Ford Ranger Sport คันนี้นะครับผม คันนี้เป็นกระบะขับ สี่ ที่ดีที่สุดและหรูหราที่สุดในประเทศแล้วนะชั่วโมงนี้นะครับผม คันนี้บอกได้เลยว่าเป็นกระบะขับ สี่ เครื่อง สองจุดศูนย์ นะครับผม เครื่องเครื่องดีเซล สองจุดศูนย์ ลิตรนะครับ มาพร้อม หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ แรงม้า แรงบิดจะอยู่ที่ สี่ร้อยห้า แรงบิดต่อนิวตันเมตรนะครับผม คันนี้ลูกค้าเลือกแต่งแบบชุดแต่งของพี่ใหญ่แรปเตอร์นะครับผม มีอะไรบ้างเดี๋ยวชิดจะพามาดูรายละเอียดนะครับผม เห็นได้ชัดว่าตัวนี้เป็นกระบะขับ สี่ นะครับ แล้วทีนี้มาพร้อมกับโหมดการใช้งาน หก โหมดนะครับผม โหมดการขับเคลื่อน หก โหมด ตัวนี้เป็นกระบะที่หรูหราที่สุดในประเทศแล้วตอนนี้ มีระบบรองรับก็คือแอปพลิเคชัน Ford Pass นะครับผม สามารถสั่งสตาร์ทรถได้นะครับ ไม่ว่าจะลูกค้าจะอยู่พื้นที่ไหนขอแค่มีอินเทอร์เน็ตอยู่ต่างประเทศสามารถสตาร์ทรถได้นะครับผม แล้วก็ Ford Pass จะดีตรงที่ว่าสามารถตรวจสอบได้ว่ารถของท่านตั้งอยู่ณที่ไหนนะครับผมดูตำแหน่งระบุตำแหน่งได้ แล้วก็สามารถ ล็อกปลดล็อกรถได้นะครับผมผ่านแอปพลิเคชันมือถือแค่คลิกเดียวสตาร์ทรถได้ครับ โอเค ทีนี้อย่างที่บอกว่าเดี๋ยวชิดจะพามาดูตัวนี้ ตัวนี้ไฟหน้าเป็น แอล อี ดี นะครับ มาพร้อมไฟ Daylight C-Clamp ตัวนี้สวยๆ คันนี้ลูกค้าเลือกแต่งเป็นชุดแต่งของพี่ใหญ่อย่าง Raptor ตั้งแต่กระจังหน้ากันชนหน้าเปลี่ยนทั้งชิ้นนะครับ ตัวนี้ติดครอบเป็นครอบไฟหน้าเป็นสีดำ Ranger สวยงามดูดุดันนะครับผม ทีนี้เห็นได้ว่าตัวกระจังหน้าตัวนี้เป็นกระจังหน้า FORD ของพี่ใหญ่ Raptor นะครับ มาพร้อมกับไฟ แอล อี ดี สาม จุด ไฟ แอล อี ดี ตัวนี้ลูกค้าสามารถเลือกได้มี สอง สี หนึ่ง สีขาว สอง เหลืองอำพันนะครับผม ตามเอกลักษณ์ตามดีไซน์ของลูกค้าได้เลยนะครับ ตัวนี้สวยงามเห็นได้ไหมครับว่าตัวช่องลมจะเป็นช่องลมที่ค่อนข้างที่จะใหญ่นะครับ โชว์ด้านในแล้วก็ระบายความร้อนได้ค่อนข้างจะดีมากเลยเนาะ ทีนี้เรามาดูในส่วนของตัวด้านล่างกัน ตัวชุดแต่งชุดตัวนี้เป็นกันชนหน้าของพี่ใหญ่แรปเตอร์ สวยดุดัน ดูแข็งแกร่งสมกับเป็นพี่ใหญ่เนาะ เป็นชุดแต่งตัวนี้มาพร้อมหูลากจูง สอง จุดเลยครับผม ใช้งานลากจูงได้จริงนะครับ แข็งแรงทนทาน มาพร้อมไฟตัดหมอกตัวนี้ ไฟตัดหมอกเป็น แอล อี ดี นะครับผม เวลาที่ลูกค้าดึงพวงมาลัยเลี้ยวพวงมาลัยไปด้านซ้าย ไฟตัวนี้จะติดและส่องสว่าง เพิ่มมุมมองการมองเห็นให้นะครับผม โอเค ทีนี้แล้วมาดูตัวฝากระโปรง ฝากระโปรงตัวนี้เป็นสีขาวนะครับผมมีอักษรอะคริลิก Ranger สวยๆแบบนี้เลยสีดำตัดกับตัวฝากระโปรงหน้าดูมันดูรับกันสวยงามบวกกับตัว กระจังหน้าที่เป็นดำด้านเนาะเดี๋ยวชิดจะพามาดูด้านข้างมาดูด้านข้างกันเลย ครับผมตัวด้านข้างตัวนี้เห็นไหมครับว่าตัวซุ้มล้อของพี่ใหญ่แรปเตอร์ ชุดแต่งชุดนี้มันจะดูสวยงามโดดเด่นมันจะหนาขึ้นมาหกนิ้วนะครับผมเพื่อรองรับกับตัวยางที่ทางลูกค้าได้เปลี่ยนมาเป็น ตัวนี้เป็นแม็กขอบยี่สิบนะครับผม ยางเป็นยางที่พร้อมลุย บุกเบิกได้มากไปได้ทุกสถานที่ทุกเหตุการณ์เลยก็คือพร้อมลุยเลยดอกยางสวยๆแบบนี้มาพร้อมช่วงล่างอิสระปีกนกสองชั้นนะครับผมการทำงานของอิสระปีกนกสองชั้นจะทำงานอิสระทั้งสองตัวนะครับผมช่วยในเรื่องของการยึดเกาะถนนช่วยในการของคุม balance เพราะรถเราเป็นรถยกสูงนะครับแล้วก็มาพร้อมคอยสปริงและเหล็กกันโคลงด้านหน้านะครับโอเคทีนี้เดี๋ยวชิดจะพามาดูตัวกระจกมองข้าง กระจกมองข้างตัวนี้จะเห็นได้ชัดว่าเป็นสี เงาตัดสีดำด้านพร้อมไฟเลี้ยวในกระจกมองข้างดูโดดเด่นสวยงามเป็นสไตล์ของสปอร์ตอยู่แล้วนะครับผมรวมถึงตัวมือจับเห็นไหมครับมือจับก็เป็นสีดำแล้วก็คันนี้ลูกค้า ติดในเรื่องของข้อเบ้ามือจับกันรอยกันเล็บกันแหวนรอยขีดข่วนกับตัวรถไม่โดนสีตัวรถแน่นอนนะครับผมตัวนี้มาสวยงาม และอีกหนึ่งตัว ตัวบันไดครับผมบันไดเห็นอย่างเงี้ยมันเหมือนเป็นพลาสติกแต่มันแข็งแรงทนทานนะครับผมตัวนี้จะรับน้ำหนักอยู่ที่สองร้อยห้าสิบกิโลกรัมโดยประมาณนะครับผมโดยประมาณนะแต่มันรับได้มากกว่านั้นแหละแข็งแรงทนทานเห็นไหมครับมาพร้อมกับเสา เสาประตูเป็นสีดำด้านสวยงามเหนือคำบรรยายจริงๆนะมาพร้อมกับตัวรถสีขาวตัดกับสีดำสีขาวเวลาตัดกับสีดำอย่างสปอร์ตแบบเนี้ยมันเป็นอะไรที่มันชูโรงให้สวยงามโดดเด่นและเป็นเอกลักษณ์สำหรับลูกค้าเลยเนาะทีนี้เดี๋ยวมาดูตัวด้านหลังกัน อ๋อและตัวฟิล์มนะครับฟิล์มอ่ะมันเป็นฟิล์มที่เนี่ยเป็นฟิล์มคุณภาพอยู่แล้วนะคือบอกได้เลยว่าลูกค้าอยากได้ฟิล์มกี่ระดับจะเป็นได้กี่เปอร์เซ็นต์ได้หมดเลยเป็น สี่สิบเปอร์เซ็นต์ หกสิบเปอร์เซ็นต์ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ บอกชิดได้เลยเดี๋ยวชิดจัดให้เนาะพร้อมชุดแต่งสวยๆแบบนี้ใครที่สนใจชุดแต่งติดต่อชิดได้เลย ชิดให้ราคามิตรภาพแน่นอนเพราะบอกแล้วว่าชิดดูแลเหมือนครอบครัวเลยเนาะตัวนี้ด้านหลังก็จะเป็นคิ้วซุ้มล้อนะครับผมเป็นชุดของวิกเตอร์อยู่แล้วแล้วก็ช่วงล่างมามากับมาพร้อมกับ แหนบนะครับผมแหนบซ้อนห้าชิ้นเลยนะครับผม แล้วก็มีโช้คด้านหลังสวยๆแบบใช้งานได้แบบโดดเด่นมากเนาะ อ่าโอเคทีนี้ตัวเห็นไหมครับตัวเนี้ยมันจะ คือดีตรงที่ว่าเวลาลูกค้าจะติดอุปกรณ์เพิ่มจะติดพวก roll bar ติดพวก sport bar เพิ่มไม่ต้องเจาะนะครับผมเราทำมาเผื่ออยู่แล้วบอกแล้วว่า Ford ใส่ใจทุกรายละเอียดจริงๆดูแลใส่ใจเก็บรายละเอียดให้กับลูกค้าเน้นใช้งานใช้งานได้จริงดุดันแถมยังหรูหรา ณชั่วโมงนี้หาไม่ได้แล้วกระบะที่สตาร์ทรถได้ผ่านมือถือ เราทำโอเค ทีนี้มาดูในเรื่องของ ไฟท้ายครับผมตัวนี้ไฟท้ายเป็นไฟท้าย Full แอล อี ดี มาพร้อมครอบไฟท้ายสีดำเพื่อชูความโดดเด่นของตัวไฟท้าย แล้วก็ตัวรถขึ้นมาดูสวยงามโดดเด่นส่องสว่างแน่นอนครับผม และทีนี้ในส่วนของฝาท้ายนะครับผม เห็นไหมครับว่าตัวนี้ชิดบอกว่ามันเป็นขับสี่นะครับผมเป็นขับสี่จะได้เป็นสติ๊กเป็นอ่า สวยๆนูนขึ้นมาแบบนี้เลยอะคริลิก แล้วก็ตัวนี้ลูกค้าเลือกที่จะติดตัวอะคริลิกสีดำเห็นไหมครับ เพิ่มมิติมากมุมมองสวยงาม ดูหรูหราหรูหราเลยทีเดียว ตัวกันชนหลังนะครับ เห็นไหมครับว่ามันจะเป็นสีด้านบวกสีดำเงา สวยงาม สวยงามมากครับผมโอเค ถ้าลูกค้าท่านไหนสนใจ โทรหาชิดได้ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า แปด สอง หก ห้า เจ็ด แปด เจ็ด สาม ย้ำเบอร์โทรนะครับ ศูนย์ เก้า แปด สอง หก ห้า เจ็ด แปด เจ็ด สาม หรือมาพบเจอชิดได้ที่นี่มาสัมผัสรถได้ที่นี่ Ford RMA Rama ห้า แล้วพบกันใหม่ชิดจะพาโปรดีๆ และรถดีๆ สวยๆ มาเสนอ วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ